กล้อง เอ ไอ จับโจร ท่ามกลางแสงสีแห่งเมืองพัทยา เบื้องหลังคือระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่คอยดูแลทุกชีวิต ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ตรวจจับใบหน้าแบบเรียลไทม์ช่วยระบุและแจ้งเตือนผู้ต้องหาที่มีหมายจับทันที ทุกการแจ้งเตือนส่งตรงถึงเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อเข้าดำเนินการตามกฎหมายอย่างรวดเร็วและปลอดภัย จากเทคโนโลยีกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะ สู่ความอุ่นใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวในเมืองพัทยา